เพื่อนนะครับก็คือเลี่ยงลำดับนะว่า ใครล้อใครถึงเพื่อนจะรอให้แม่งเมาอะครับไปติดเยื่อครับ แต่เขาไม่เคยพูดกับพี่น้องใช่ไหมครับว่า ขึ้นว่าเงินที่ยังไม่มีมาให้นะครับมันต้องไปกันต้องไปกู้มาไหมแต่ว่าพรรคชาติพัฒนากล้าครับพี่น้อง นำเสนอเป็นพรรคเดียวและพรรคแรกณเวลานี้ ที่นำเสนอว่า เราจะต้องนำรายได้เรียกว่า spectrum economy หรือว่าเศรษฐกิจเจ็ดเฉดสีงูนะครับหรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรต่างๆนี่แหละครับนี่คือชุดนโยบาย เศรษฐกิจเจ็ดเฉดสีนะครับที่จะนำรายได้มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการสร้าง
ว่าอยากเห็นอะไรไหม พรรคชาติพัฒนา ห้าเบียร์ตาใดนะครับ ซื้อของ ไปจับจ่าย ตึงไป ตะเคียนนึงนี่กันไว้ก่อน
รูเปสิริกรตเตจันตริเก
พรรคก็สนับสนุนนโยบาย
เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเราจัดแค่10เก้าอี้10ตัวนี่คือเต็มคนล้น
เต็มแน่นอน
ผม
วันนี้พี่จุลี่อยากจะบอกว่างานมา
ว่า ไอ้พี่น้องที่อยู่ข้างหลัง
ทนายอามนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครในเขตนี้ ขออนุญาตนะอามเป็นใครมาจากไหนยังไง พงศธรศักราสุวรรณรักษาข้าราชการที่สภ.สะเดามาตลอดชีวิตจบอายุราชการในมีความรู้สึกว่ามีความหวังเพราะว่าเรายืนยันตรงกันผมไปทุกเวทีเบียร์เล่าทุกคนที่เป็นเงินของเรานะเงินที่เราใช้ในประเทศ
คุณแม่ระเบิดไหม ถ้าระเบิดไม่เอานะ ไม่ดังตอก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 ไหมโอ้ยน่ารักปลือนาย เธอยกลูปฉันเธอเกรงใจมั่งตานี่เขตกาวในเห็นแต่ลูกจุลีเต็มไปหมดแต่นายอามมีอยู่ช่องปลาย เพราะเราไม่ได้มาด้วยการเกณฑ์ นี่เซ็ตงานพี่น้องไม่ใช่ว่าต้องเส้นเดโตลงทะเบียนและหลับซ้ำลอยถูกไหมพี่น้อง เพราะมากันด้วยใจต่างเพน5 คน 10 คนกันแล้งต่อให้มาหนังอยู่คนเดียวกันแล้งเพราะนี่คือมวลชนเตต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ต่างเพนมืดแล้วเพราะฉันจะช่วยเวลาฉันจะสว่างมาก ตึงใดลูดอันหนึ่งตึงนี้แกมแต่แดงๆนี่คือเท้ากับลูดเลยเห็นดูนะ ฮะ อันนั้นว่าหน้าดำเหรอก็ได้แต่เพื่อนจะมากันเกรงอยู่พันนี้ เพราะว่าถ้าโทกตีดไปหมากเท่าไหร่ก็คือเตรียมตัวเป็นผู้แทนได้เลย ตอนนี้ลอยเซ่ที่ปลายแล้ว เดี๋ยวบอกขอบ ตอนนี้บ้านพลูเริ่มแล้วไหมพี่น้องชาวบ้านพลู มือลองลวงไปเทเปล่ากางเกง ตอนนี้เขาเริ่มเก็บบัตรประชาชนกันแล้วพี่น้อง เขาเก็บแล้ว เขาจดเลข13ลักแล้วจดเบอร์แล้ว บางผักให้แล้ว ถึงเทให้หลวงเปล่าในหลวงแล่ที่ว่า บัตรตัวเองกันยังมีอยู่เลยไหม มีไหมพี่น้อง หลักษาแหวแข้งนะ บัตรนั้นคือศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยเราไม่ใช่ต่างดาวกุ้ง หยอกน้ำมิได้เลียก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 มา ตอดมังไม่ตอดมังปลานะหมูเราเนี่ยตอดมังไม่ตอดมังแต่ส่วนใหญ่คือ ตอด ตอด แต่ทีนี้บอกให้เราเป็นปลาแล้วเราก็ยัดเยียกันเราเป็นปลาแล้วเธออย่าเป็นปลาพุง พอปลาพุงมันบุบปุ๊บก็คือติดมด เกี่ยวปากลูลาปลาเจมดเธอต้องทำตัวเป็นปลาซิว ปลาซิวคือมันตอดอยู่นั่นแหละตอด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 มด พอยกแบตไปที่ห้าเยื่อชุนไปเลยอะไรเหลือแต่แบตเปล่า ฉันก็เลยบอกว่าเธอถ้าเข้ามาตอกแบตกับเธอเธองับเนื้อเลยแหละเธอป้าเยื่อแล่นจะชูดไปเลยเหลือแต่แบตตั้งแหน่งไว้ แล้วก็มาใส่พรรคชาติพัฒนากล้า มากาทนายอามกานาวากันกาอาจารย์ประสิทธิ์ ปลอนี้เธอเลยจ้ะ คนอื่นเขา โซ่อะไรกันตั้งนี้หนังกันสามคนเธอเลยหนังเพราะมันปลาดุกข้างนี้ปลาดุกข้างเนี่ย เพราะหัวโบงอะแต่ถึงเอาเบียร์ ภารกิจเดียวแต่แก้ตั้มคือต้องต้นทุนนะ เธอข้อลองเธอนะ เธออย่าได้เอาสโลแกนของหนาเทียนมาใช้ มาไม่หนาเทียนวันนี้ เธอโลไม้สโลแกนของหนาเทียนแกว่าปรือ แกว่า500ไม่ต้องมาแรง ถ้า1,000เทียนว่าแบงได้ แต่ถ้า1,500ยิ่งโลกโดด แต่ถ้า3,000เทียนบอกว่าถึงโกรธเทียนกะกาให้3,000ฉันถึงบอกว่าเธอจะไปตามหนาเทียนให้แกเคลือไปสักคนพอ